เหมาะกับคนที่มีงบน้อยๆแล้วอยากเอาไปฝึกเล่นที่บ้านเล่นไม่เป็นเลยซื้อไปให้
อืม
ลูกเล่นไม่รู้ว่าลูกจะเล่นจริงจังไหมไม่อยากเสียตังค์ซื้อกีตาร์แพงๆนะครับซื้อตัวนี้ไปเนี่ยเขาไม่เล่นก็วางทิ้งได้
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นรายการใหม่นะครับก็คือรายการเราจะเอาความจริงมาพูดกันนะครับ
ซึ่งกีตาร์ทั้งสองตัวนี้ของเรานะเป็นกีตาร์
อืม
no brand นะครับก็คือไม่มีโลโก้ไม่มีแบรนด์นั่นเองนะครับสองตัวนี้นะครับทำมาจากไม้
อ่า
Paulownia
อืม
นะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักไม้ Paulownia กันเลย
ไม้ Paulownia นะครับก็จะเป็นไม้ทางถิ่นเอเชียตะวันออกครับผมอยู่ในเขตพวกแบบอุณหภูมิร้อนร้อนชื้น
ดู อุ่นชื้นนะครับก็คืออุณหภูมิทางเอเชียของเรานั่นเองนะครับ
อ่า ใช่ครับผมไม้พวกนี้นะครับจะเป็นไม้ที่แบบโตไวมากแล้วก็มีความหนาแน่นน้อย
แล้ว ใช่มีน้ำหนักที่เบา
อ่า
นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยทางประเทศหลายๆประเทศก็ นิยมไม้ไปปลูกกันอย่างเช่นออสเตรเลียอินโดญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อีกหลายประเทศเลยครับถ้าลองหาข้อมูลกันดีๆนะครับไม้
อืม
Paulownia เนี่ย มันมีมานานแล้วนะครับก็
อืม
เขาสามารถเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยเนื่องจากมันโตเร็วนะครับมันก็มีเยอะนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นไม้ที่ค่อนข้าง ให้ความยืดหยุ่นน้อยเรียกได้ว่ามันไม่ค่อยมีความยืดตัวนะครับ
อ่าแล้วก็เป็นไม้ที่ราคาถูกด้วยนะ
ต้องบอกตรงๆนะครับสำหรับผมเองผมยังไม่เคยเห็นกีตาร์ที่ทำมาจากไม้ Paulownia เลย
อืม
นะครับแต่ว่า จากที่เราไปค้นดูประวัติในเว็บเนี่ยเขาก็มีการนำเอาไม้ Paulownia เนี่ย เริ่มมาทำกีตาร์เป็นไม้หน้าแล้วนะครับแต่ว่า
อ่ามีมาบ้างแล้ว
ไม้ทั้งตัวเนี่ย
อย่าง
ยังเนาะ
อืม
โอเควันนี้เราเลย เอากีตาร์ที่เป็นไม้ Paulownia เนี่ยทั้งสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดีดให้เพื่อนๆฟัง
อืม
กันนะครับว่าเสียงจากไม้ Paulownia เป็นยังไงแล้วก็จะบอกความจริงทุกอย่างเลยเกี่ยวกับไม้ Paulownia ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงไหม
อ่า
เสียงเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เล่นแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ
ครับผม
ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นปิกอัพเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับโดยเปิดโทนกับ volume ไว้นะครับแล้วก็เล่นทั้งภาคเสียง clean นะครับแล้วก็ภาคเสียงแตกกันเลยนะครับ
ครับหลังจากที่ได้ฟังการเล่นทั้งเสียง clean เสียงแตกเสียง rhythm เสียงโซโล่อะไรต่างๆนะครับผม
อืม
สำหรับใครที่อยากฟังแบบทีละปิกอัพแบบเน้นๆเลยนะครับเราก็จะมีคลิปรีวิวแบบเต็มทุกปิกอัพอยู่แล้วนะครับในคลิปกีตาร์ No Brand นะครับตามไปดูได้ อันนี้จะเป็นการแบบลองให้ดูคร่าวๆนะครับว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไง
ครับผม
หลังจากที่ได้เล่นก็ คิดว่าไงครับพี่เต้ย
สำหรับผมนะผมว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างแบบชัดเจนแต่ละปิกอัพ มันเหมือนเสียงไม่ได้ออกมาแบบจากเนื้อไม้เหมือนเนื้อไม้ไม่ช่วยน้อยมากเสียงที่ออกมาเนี่ยสังเกตว่าจะออกมาจากปิกอัพ
ครับผม ใช่
เสียงเป็นยังไงเสียงก็จะออกมาเป็นแบบนั้นเนื้อไม้เนี่ยถ้าพูดถึงเสียงเบสเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมเนี่ย เบสกับกลางเนี่ยค่อนข้างน้อยออกไปทางแหลม นะครับออกไปทางแหลมเลย
ครับผม กีตาร์ที่ทำจากไม้นะครับก็เสียงไม้มันจะบ่งบอกเอกลักษณ์โทนเสียงต่างๆได้นะ
ใช่ใช่อย่างเช่นมาร์คฮอกเสียงเป็นยังไงไม้ basswood elder เสียงเป็นยังไงไม้ ash เป็นยังไงเนี่ยบางทีเราเล่นเรารู้เลยนะ
ครับผม
ครับแต่ว่าตัวเนี้ยคือเล่นไปรู้สึกว่ามัน
กลางๆไม่มีอันไหนโดดเด่น
มันไม่ได้ ใช่เบสก็น้อยนะครับเสียงกลางก็น้อยออกไปทางย่านแบบเหมือนเดดบีดออกมามีเสียงแค่ปิกอัพอย่างเดียวอะ เหมาะกับคนที่มีงบน้อยๆแล้วอยากเอาไปฝึกเล่นที่บ้านเล่นไม่เป็นเลย
อืม มือใหม่
มือใหม่อย่างเงี้ยเล่นไม่เป็นเลยซื้อไปให้ ลูกเล่นไม่รู้ว่าลูกจะเล่นจริงจังไหมไม่อยากเสียตังค์ซื้อกีตาร์แพงๆนะครับซื้อตัวนี้ไปเนี่ยเขาไม่เล่นก็วางทิ้งได้ไม่เสียตังค์
คือเล่นได้นะไม่ได้ว่าซื้อไปแล้วพังเสียบไม่มีเสียงหรืออะไรเงี้ยคือเล่นได้นะครับผม
ใช่ อืม อ่ะอย่างตัวเนี้ยเอาออกมาจากกล่องเนี่ยแล้วก็ ผมเนี่ยตั้งคอนะครับแล้วก็ตั้งตรงเนี้ยนะครับสามารถเล่นได้เลย
ใช่ใช่
รู้สึกว่ามันต่ำดีด้วย เนาะแล้วเสียงออกมาเนี่ยมันก็ถึงมันจะไม่ได้มีเอกลักษณ์แต่ว่ามันก็มีเสียงออกมาเล่นได้อะฟังได้อะ นะครับ
นอกจากเหมาะกับมือใหม่ก็เป็นมืออาชีพก็ได้นะครับที่อยากจะไปตีตาเป็นแบรนด์ของตัวเองไว้แบบ เล่นที่บ้านหรืออะไรเงี้ย
อืม ใช่แต่ว่าถ้ามืออาชีพถ้าจะเอาไปออกงานเนี่ยผมว่าเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องเอากีตาร์ไปทำอะไรบ้าง
ตามราคา
นะครับ ตามราคาคุณจะได้กีตาร์เนี่ยทำสีมาแล้วนะครับ fret โอเคเลยนะครับลูกบิดทุกอย่างเนี่ยโอเคแต่ว่าคราวนี้ถ้าเราจะไปอัปเกรดเนี่ยมันก็มีหลายหลายวิธีนะครับเปลี่ยนปิกอัพนะครับเปลี่ยน pot volume นะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ทำให้มีผลต่อเสียงหมดนะครับ
สำหรับสายโมจริงๆเราก็ไม่แนะนำนะเพราะว่า
อืม
ไม้มันไม่ค่อยมีเอกลักษณ์เท่าไหร่ แต่ว่าสายโมจะลองไปโมก็โมได้นะครับ เพราะว่าข้างในเจาะเป็นแบบแนวยาวนะครับ
อืม
ใครจะไปใส่ hum คู่จะไปใส่อะไรได้หมดเลย
อืม ใช่ ก็คือเนี่ยถ้าถอดปิกอัพมาเนี่ยจะเจอเป็นช่องว่างๆข้างในเลยนะครับเราสามารถเอาเปลี่ยนปิกอัพเป็น
อ่า
hum ก็ได้เป็น hum 3ตัวก็ได้
อ่า
เฟี้ยวเลยนะครับใครอยากได้ hum 3ตัวหรือ
ครับผม
hum 2ตัวยังไงก็ได้แล้วแต่เราอยากโมอะไรก็ได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าได้เป็นปิกอัพแบบ Alnico สักงบประมาณสัก1,000ผมก็ว่าก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ใช่เดี๋ยวนี้ปิกอัพราคาถูกเนี่ยเยอะแยะนะครับเลือกปิกอัพที่เขาจะมีบางทีจะมีกราฟบอก
อ่า อืม
ว่าให้เสียงเบสประมาณไหนให้เสียง กลางประมาณไหนเสียงแหลมประมาณไหน
ครับผมนะ
นะครับผมว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นผมนะ เน้นปิกอัพที่เสียง กลางนะครับกับเสียงเบสเยอะหน่อยน่าจะโอเคเลย
ก็ในเรื่องปิกอัพเนี่ยเราจะมาพูดกันใน EP ต่อไป
อืม
ระหว่าง Alnico กับเซรามิกนะครับว่าต่างกันยังไง
ครับผม
สรุปแล้วนะครับก็เหมาะสำหรับมือใหม่สำหรับเด็กที่แบบเพิ่งหัดเล่น
อืม ครับ
หรือว่าคนที่เป็นแล้วเอาไปโมเล่นก็ได้
ขาโม อ่า ครับเอาไปแบบไม่คิดอะไรมากนะตัวละพันกว่าบาท
อ่า ใช่ใช่
นะครับไว้ทำเล่นๆเอาไว้ฝึก อยากทำนู่นทำนี่ของเราเองอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้นะครับ
อืม
สำหรับผมนะหลังจากที่ได้ลองมากีตาร์มาเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเหมือนกัน
ครับ
ผมว่าไม่ได้ละกัน
คนที่เคยจับกีตาร์ตัวเป็นแสนมาเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าแบบมันไม่ไหว
ไม่ต้องแสนหรอกครับเอาตัวเป็นหมื่นเป็นอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าอุ้ยมันเอาเสียงมันต่างกันเยอะ
อ่า ใช่
อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีพวก
เทคโนโลยี
ใช่นะครับไม่ว่าจะเป็นเข้าไปที่โปรแกรม
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถปรับแต่งเสียงได้มันก็ช่วยให้เสียงกีตาร์เราเนี่ยดีขึ้นมานิดนึงนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือตู้แอมเนี่ยมันช่วยได้หมดนะครับ
อืม ก็เห็นได้เยอะนะครับสำหรับกีตาร์คนไทยทำเองอ่ะแต่ว่าเอฟเฟกต์โหดแอมโหดเนี่ยมันก็ออกมาแบบเวอร์ๆได้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่แล้วก็การ
ครับผม
mix เสียงด้วย
ใช่ใช่
นะครับสำคัญอันนี้ครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะประมาณ 1,700ถามผมนะ1,700ผมทำกีตาร์เองไม่ได้อ่ะ
1,700 อืม
ถูกไหมเราทำกีตาร์เองไม่ได้อ่ะแล้วเราก็ราคานี้มันรวมส่งด้วย
ใช่ใช่
ได้กีตาร์ที่พร้อมเล่นเลยนะครับสีสวยงาน fret เนี่ยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ดูรูปลักษณ์ภายนอกอ่ะเอิญว่าสวยไหม
อืม สวยสีนี้นี่ผมว่า
ผมว่าสวยนะผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยผมคิดว่าผมทำกีตาร์เล่นเองไม่ได้ในงบ1,700อ่ะ
ดีสุดเลย อ่ะลูกบิดก็ อันละ100แล้วผมว่าอ่ะลูกบิด
ตีไปอ่ะลูกบิด
จริงๆอ่ะ1,700อ่ะถ้าเราไปจ้างช่าง custom กีตาร์ทำอ่ะค่าแรงช่างยังไม่ได้เลยมั้ง1,700
ใช่แล้วเนี่ยทำออกมาแบบโหงานสีขนาดนี้เนาะปิกอัพอีก
อ่า
volume อีกเดินวงจรข้างในอีก
ครับผม
เนี่ยมัน1,700ผมว่ามันผมให้คุ้มแล้วกันสำหรับผมนะ
สำหรับราคานี้คุ้ม
ไม้ราคาใกล้กันอันนี้ผมไม่รู้ว่าใกล้หรือเปล่านะแต่ว่า จากที่เคยลองเนี่ยกีตาร์ที่แบบราคา
ไม่ถึง 5,000 อย่างเงี้ย
เริ่มต้นเนี่ยอาจจะเป็น basswood แล้วก็มีไม้อัดนะครับไม้ที่เป็นอัดกันเป็นแผ่นแผ่นแผ่นทับกันอ่ะ แล้วก็จะมีไม้ poplar
อย่าง Poplar ก็
เสียบที่สาม
น้องๆ Elder
ใช่ ไม้พวกนั้นเนี่ยผมว่าเอกลักษณ์เสียงเนี่ยมันจะออกมากกว่าตัวนี้
ใช่ครับผม
อย่าง basswood เนี่ยเบสเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเบสเยอะ
ใช
เวลาเราดีดเนี่ยเสียงเบสมาจะแบบดุมดุมดุมเยอะเลย
่
มาก่อนเลยนะครับ
ก็จะมีความหนาขึ้นกว่า Paulownia ด้วยนะ
ใช่
รวมๆแล้ว
อย่าง poplar เนี่ยจะออกแบบเสียงกลางหรือเสียงอะไรที่มันใช่นะครับแต่ตัวเนี้ยผมว่ามันไม่ได้ค่อยออกเสียงอะไรเลย
หวานใส ใช่
อย่างที่บอกมันออกเสียงเหมือนมาจากปิกอัพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยค่อนข้างเยอะ เนื่องจากมันอาจจะเป็นไม้ที่มวลเนื้อไม้มันน้อยอ่ะ
อืม
มันก็เลยจะให้เสียงที่ค่อนข้างน้อยตามไปด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ผมรู้สึกว่ามันเฉยๆนะมันไม่ได้แบบเด่นอะไรแต่ว่าถามว่า มันเล่นได้ไหมมันเล่นได้
อืม
เสียงมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเสียงมันก็คือกีตาร์ไฟฟ้าตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเราเทียบกับราคาแล้วเทียบกับทุกอย่างที่เขาทำออกมาเนี่ย
อืม อืม
นะครับก็ผมว่าเหมาะสมกับราคา
แล้วในภาคเสียง clean เป็นไง
เสียง clean ก็ ใสๆเด้งๆนะครับตามลักษณะปิกอัพ single coil
ถ้าพูดถึงความเด้งอ่ะ ส่วนตัวนะผมคิดว่าเด้งกว่า basswood
อ่า
ถูกป่ะ
โอเค ส่วนตัวอาจจะเด้งกว่า basswood แต่ว่าถ้าเทียบเสียงกันเนี่ยเนื้อเสียงเนี่ย basswood มาดีกว่า
ใช่
ใช่
แล้วเรื่อง rhythm เป็นไง rhythm
rhythm ก็มันจะออกแห้งๆหน่อยแหลมๆหน่อย
อืม
ออกแห้งๆแหลมๆเวลาโซโล่หน่อย อะไรอย่างเงี้ยถามว่าถ้าเทียบกับ
อืม
basswood ในภาค rhythm basswood ก็ต้องrhythm ดีกว่าเพราะว่า basswood มันมีเสียงเบสที่มากกว่าแต่เสียงโซโล่เนี่ยฟังกันบางทีอาจจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่
ครับ
นะเนื่องจากปิกอัพด้วยมีส่วน
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP แรกเป็นเรื่องของไม้ Paulownia นะครับถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับถ้าใครสนใจกีตาร์ไม้ Paulownia นะครับผม
ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 1,700 กว่าบาทนะครับราคานี้รวมส่งฟรีนะครับแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วย
แล้วก็สีไม่ได้มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู
มีหลายสีเลยนะครับ
กีตาร์นี้นะครับก็จะไม่ได้เข้าโปรแกรม Music Plant Tune Up นะครับก็คือเราจะส่งไปเลยนะก็แต่คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมจากที่ลองจับมาหลายๆตัวแล้ว
อือฮึ ครับก็อย่างที่บอกนะตัวนี้ไขคอนิดเดียวแล้วก็ปรับแต่งตรงนี้นิดเดียวก็เล่นได้เลย
ก็สั่งซื้อกันได้ทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางให้ที่หน้าจอเลย สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ